สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยเครื่องมือเครื่องใช้ในเรื่องเครื่องมือช่างนะคะ ค้อนนะคะเป็นเครื่องมือช่างพื้นฐานนะคะที่ควรมีไว้ทุกบ้านนะคะนะคะใช้ทั้งตอกและทุบนะคะ และส่วนหัวยังเป็นง่ามนะคะใช้ถอนตะปูได้อีกด้วยค่ะ ไขควงนะคะไขควงมีหลากหลายขนาดนะคะตั้งแต่หัวเล็กจนถึงหัวใหญ่ ปากแบนปากแฉกนะคะมีไว้เพื่อขันสกรูให้แน่นนะคะหรือคลายสกรูออกนะคะ คัตเตอร์นะคะถือเป็นอีกเครื่องมือช่างที่ใช้หยิบจับบ่อยมากที่สุดนะคะ คัตเตอร์นะคะมีไว้สำหรับกรีดเจาะ นะคะสามารถเปลี่ยนใบมีดได้นะคะแต่เวลาใช้ต้องระมัดระวังนะคะ ประแจเลื่อนนะคะถือเป็นเครื่องมือช่างในแต่ละบ้านอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ งานขันเกลียวน็อตหรืออุปกรณ์ต่างๆต้องใช้ประแจเลื่อนเลยนะคะ สว่านไฟฟ้านะคะเป็นเครื่องมือช่างที่ช่วยในการเจาะวัสดุต่างๆให้เป็นเรื่องง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นการเจาะผนังคอนกรีตนะคะหรือจะใช้สำหรับคลายเกลียวน็อตนะคะ เป็นการใช้งานง่ายค่ะไม่ต้องออกแรงมากนะคะ ตลับเมตรนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการวัดสิ่งของต่างๆนะคะให้แม่นยำนะคะวัดความยาวต่างๆนะคะให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ คีมนะคะเป็นเครื่องมือช่างที่แข็งแรงทนทานนะคะสามารถ ใช้งานได้หลากหลายนะคะใช้สำหรับตัดลวดหรือตัดสายไฟได้นะคะ เทปพันสายไฟนะคะเป็นเครื่องมือช่างที่สามารถป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรได้นะคะ ช่วยในการเชื่อมสายไฟที่ขาดนะคะ ปืนกาวนะคะสำหรับติดยึดวัสดุขนาดเล็กน้ำหนักไม่มากนักนะคะปืนกาวจะช่วยติดกาวร้อนในบริเวณที่ต้องการนะคะแถมยังยึดติดเหนียวแน่นทนทาน ถุงมือผ้านะคะเป็นเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งนะคะในการเซฟความปลอดภัยของเราในการหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ เลื่อยนะคะใช้ตัดไม้ให้เป็นรูปร่างตามที่ต้องการนะคะเลือกแบบที่มีใบเลื่อยที่สามารถปรับมุมได้จะทำให้ตัดได้สะดวกมากขึ้นนะคะ กล่องใส่เครื่องมือนะคะมีไว้ติดบ้านนะคะสำหรับรวบรวมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ไว้ในบ้านนะคะไม่ให้กระจัดกระจายเวลาใช้จะได้หยิบสะดวกนะคะ เด็กๆรู้จักเครื่องมือช่างที่ต้องมีติดบ้านไว้แล้วนะคะเด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่หยิบจับได้นะคะแต่ต้องระมัดระวังในการใช้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในหน่วยหน้านะคะสวัสดีค่ะ